สนับสนุนโดย
คุณสุบิน ศรีบุญ ผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise ในอดีตคุณสุบินเป็นเพียงนายทหารชั้นประทวนเงินเดือนน้อย แม้จะใช้สอยอย่างประหยัดอดออมก็ยังไม่พอใช้ เมื่อรายได้สวนทางกับรายจ่าย คุณสุบินจึงคิดมองหารายได้เสริมเพื่อเติมเต็มอนาคตด้านการศึกษาให้กับลูกๆ โดยลองทำธุรกิจขายตรงจากต่างประเทศ แม้ความสำเร็จจะเป็นภาพลวงตาในขั้นแรก แต่สุดท้ายก็ต้องล้มเลิกไปด้วยภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ สิ่งที่ได้มาคือหนี้สินจำนวนมากที่สร้างความลำบากให้ชีวิตอยู่หลายปี จนมารู้จักกับ Giffarine งานที่ทำง่ายและให้ผลตอบแทนคุ้ม ปัจจุบันคุณสุบินประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ มีบ้านมีรถมูลค่ากว่าหลายล้านบาท พร้อมโบนัสท่องเที่ยวต่างประเทศในทุกปี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ Giff Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณครับ และวันนี้เรามีอีกหนึ่งแรงบันดาลใจดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยจากแขกรับเชิญคนพิเศษของเรา ซึ่งถือได้ว่าจะเป็นตัวอย่างของบุคคลที่มีความมุ่งมั่น และมีแรงบันดาลใจที่เต็มเปี่ยมในการจะสร้างความสำเร็จให้กับชีวิตนะครับ นั่นก็คือนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จกับธุรกิจเครือข่ายของ Giffarine ผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise สิบเอกสุบิน ศรีบุญครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกพี่สุบินเหมือนเช่นเคยนะครับจริงๆเราคุ้นเคยกันมานานพอสมควรแล้ว
ครับผม ครับ
และก็พี่สุบินเองก็เคยให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการของเราแล้วด้วยนะครับ
ครับ
แต่ท่านผู้ชมที่เพิ่งชมรายการกับเราครั้งนี้ครั้งแรกเนี่ย ผมก็เลยอยากจะทำความรู้จักกับพี่สุบินในประเด็นที่อาจจะทบทวนนิดนึงให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รู้จักกับพี่สุบินมากขึ้นนะครับ
ครับ
ถามนิดนึงว่าเหตุผลหลักๆในการเข้าสู่ธุรกิจ Giffarine ของพี่สุบินเลยคืออะไรครับ
ครับ เหตุผลหลักๆนะครับผมที่เข้าสู่ธุรกิจ Giffarine ก็เพราะว่าต้องการมีรายได้มีรายได้นะครับ
ครับ
เพราะว่าผมรับราชการทหารเป็นทหารชั้นประทวนยศสิบเอกแล้วก็มีครอบครัวมีลูกสองคน
ครับ
รายได้ก็ไม่พอใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับ
ครับ
ก็มีรุ่นพี่ก็เป็นทหารเหมือนกันนะครับ มาเปิดโอกาสให้ก็เลยตัดสินใจสมัครครับ
ครับ เรามองว่าเราอยากจะมีรายได้เข้ามาในครอบครัว
ครับ ครับ
ทีนี้รุ่นพี่ที่เป็นทหารมาเปิดใจตอนนั้นมองเห็นอะไรใน Giffarine ฮะ จึงตัดสินใจสมัคร เพราะหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเคยถูกชวนเหมือนพี่สุบินนี่แหละ แต่เขาอาจจะยังไม่เปิดใจ พี่สุบินมองเห็นอะไร นอกจากคำว่าโอกาสในการสร้างรายได้
ครับ ก็ เชื่อเชื่อมั่นในรุ่นพี่นะครับ เพราะว่าเราเป็นทหารปลูกฝังจะเชื่อรุ่นนะครับ
ครับ
เขาเป็นรุ่นพี่มาแนะนำก็คงไม่ไม่ไม่ได้มาแนะนำในสิ่งที่ไม่ดีให้ ก็เลยบอกอยากไปเรียนรู้กับท่าน
ครับ
ท่านก็มาชวนก็เลยไปนะครับ
ครับ ครับ
ไปเรียนรู้กับท่านก็เลยตัดสินใจลงมือทำ
ครับ
นะครับ
ตอนทำแรกๆในชีวิตของคนเป็นทหารผู้ชายนะ
ครับ
สิบเอกสุบินศรีบุญโอ้โหฟังชื่อแล้วกับกิฟฟารีน ซึ่งหลายคนมองว่าเป็นของสวยๆงามๆ เป็นเรื่องราวของผู้หญิงซะด้วยซ้ำไป
ครับ
แต่ชายชาติทหารอย่างพี่สุบินเนี่ย ตอนเริ่มต้นทำ Giffarine ใหม่ๆ กังวลใจเรื่องพวกนี้ไหม
ก็ถามว่ากังวลใจไหมกังวลครับ
ครับ
แต่พี่เขาบอกว่าถ้าอยากสำเร็จนะครับ ก็ต้องเชื่อเชื่อเชื่อผู้แนะนำนะครับ
ครับ
ผมก็เลยเชื่อ แล้วอีกอย่างมันก็มีพื้นในเรื่องงานขายตรงมานะครับก็เลยก็เลยมองออกนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วตัดสินใจวันที่หนึ่งเมษายนสี่แปดเนี่ย
ครับ
จะลงใต้
อ่า
อ่าเพราะเป็นทหารรบพิเศษ
ครับ หมายถึงว่ารู้จักคนพรรคพวกเพื่อนฝูงอยู่ทางนั้นเยอะ
ก็ ไม่ใช่ก็คือก่อนที่จะตัดสินใจทำเนี่ยมีเป้าหมายที่จะไปรับไปราชการที่ใต้
อ๋อจะย้ายตัวเองไปรับราช
ไม่ไม่ย้ายครับอาจารย์ แต่ไปปฏิบัติราชการที่ใต้
อ๋อครับ
เพราะว่าที่ใต้กำลัง
มีปัญหาอยู่
ครับผมแต่พอมารุ่นพี่มาชวนไปฟังประชุมประจำสัปดาห์ที่ศูนย์ธุรกิจกิฟฟารีนที่ลพบุรี
ครับ ครับ
ก็เลยเอ๊ะมันมีสาม สาม step นะครับ step แรกก็พันห้าได้คืนร้อยละสิบคือเราซื้อสินค้าลดร้อยยี่สิบห้าแล้วใช่ไหมครับอาจารย์ step ที่สองก็ร้อยละสิบห้าทำยอดธุรกิจแค่
ครับ
เก้าพัน แล้วก็สุดท้าย สี่หมื่นห้าพัน ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มองโอ้โห
ครับ
มันคงจะได้เยอะนะครับ ก็เลยตัดสินใจเข้าเรียนรู้กับรุ่นพี่สม่ำเสมอนะครับผม
ครับ เราเริ่มต้นตรงนั้น เรามีความเชื่อ
ครับ
เราก็เลยไม่ได้กังวลว่า เอ๊ะ จะเกี่ยวกับผู้หญิงหรือไม่เกี่ยวกับผู้หญิง ซึ่งจริงๆแล้วเรียนท่านผู้ชมก่อนว่า Giffarine เนี่ย หลายคนบอกว่าของสวยของงามเอาของจริงปรากฏว่าสมาชิกผู้ชายเยอะเพราะมันไม่ได้มีแค่เฉพาะเครื่องสำอาง
ครับ
แต่ว่าเป็นของใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ทำงานมาทั้งหมดเนี่ย พี่มีวิธีการในการดูแลคนในเครือข่าย ให้เขามีพลังอยู่ตลอดเวลายังไงบ้างครับ เพราะว่าเครือข่ายเนี่ยต้องอาศัยการดูแลอย่างใกล้ชิด และจะจะดูแลเขายังไงให้เขามีพลังอยู่ตลอดเวลา
ครับ ในจุดนี้ก็คือพอผมเข้ามาทำจริงๆแล้วเนี่ยลงปฏิบัติภาคสนามกับ upline เพราะเราเรายังไม่เป็นใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
พอเข้ามาทำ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 ไปทำไปมันมีรายได้เกิดขึ้นจริงๆ
ครับ
นะครับ ก็เลยเริ่มขยายเครือข่าย ตอนตอนที่เริ่มขยายเครือข่ายก็ถามว่ามีปัญหามีอุปสรรคมีครับ
ครับ
แต่เราก็ใช้ความพยายามความอดทนนะครับพอองค์กรเข้ามาเยอะๆเราก็
อ่าฮะ
Upline นะครับจะเป็นพี่เลี้ยงอีกคนหนึ่งแล้วก็มีแหล่งให้เขาเรียนรู้ในที่ประชุมประจำสัปดาห์แล้วก็ประจำเดือนซึ่งบริษัท
ครับ
Giffarine ก็สนับสนุนทุกเดือนที่ลพบุรีนะครับ
ครับ
แล้วก็เข้างานประชุมของบริษัทแล้วก็ใหญ่ๆก็คืองาน weekend ที่บริษัทจัดขึ้น
อืม
เราก็พาเขาเข้ามาครับ
ครับ
มาเจอผู้ประสบความสำเร็จเขาก็อยู่กับเรา
เหมือนกับเราใช้งานประชุมงานสัมมนา แล้วก็กิจกรรมของบริษัทเนี่ยเป็นสิ่งแวดล้อมให้กับทีมงานด้วย
อันดับหนึ่งเลยครับอาจารย์
ฮะ คือพาเขาเข้ามาอยู่ตรงนั้น
นะครับ ครับผม
นะฮะ ตัวเราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
ครับ
ทีนี้จะทำยังไงให้คนที่เขามีแรงบันดาลใจในการทำงานเนี่ยมีอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอไม่ขาดหาย แน่นอนบรรยากาศคือส่วนหนึ่ง แต่ตัวต่อตัวพี่สุบินใช้เทคนิคไหนในการที่จะไปชาร์จแบตให้กับคนในทีมงาน
ครับคือในช่วงนี้ตอนนี้ถามว่าผมสปอนเซอร์คนง่ายไหมง่ายมากๆเพราะว่ารายได้มัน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 พอชัดเจนมันเยอะแล้วหลัก
ชัดเจน ครับ
เลขหกหลักครับอาจารย์
ครับ
แล้วทีนี้คนที่เขาต้องการจริงๆอ่ะนะครับเราก็พูดเรื่องเป้าหมาย
ครับ
ถ้าคุณต้องการจริงๆคุณต้องกล้าทำตรงนี้ซึ่งงานตัวนี้มันไม่ขัดกับงานประจำ
ครับ
คุณเข้ามาใน Giffarine คุณมีงานประจำสมมติว่าคุณมีรายได้ในงานประจำเนี่ยเดือนละหมื่นสองหมื่นแต่พอมาทำ Giffarine สักสองสามเดือนมีรายได้เพิ่มมาอีกหมื่นเนี่ยดีไหม
ครับ
เขาบอกว่าดีถ้าดีมา
ครับ
ก็จับมือกันทำงานครับผม
ครับ จากประสบการณ์ในการทำธุรกิจของพี่สุบินนะครับ
ครับ
มาถึงวันนี้ถ้าคนหนึ่งคนเขาจะก้าวเข้ามาใน Giffarine แล้วจะทำ Giffarine ให้ประสบความสำเร็จ คนคนหนึ่งนะฮะจะก้าวเข้ามาสมัครแล้วจะทำ
ครับ
Giffarine ให้ประสบความสำเร็จ พี่คิดว่ามันต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง คนคนนั้นจึงจะสำเร็จ
ครับผมหนึ่งแหละครับเขาก็สามารถเป็นคนที่เรียนรู้ได้
ครับ
นะครับเรียนรู้ได้แล้วก็เชื่อมั่นผู้เขาเรียกว่าเชื่อมั่น upline นิดนึงนะครับคือพูดคุยกันได้แล้วสองพอเขามีความเชื่อมั่นเราเราแนะนำเขาได้เขาก็ต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเรื่องตัวสินค้าให้เขาทดลองใช้สินค้าจากที่เขาใช้มาบริษัทอื่นมานมนานแล้วเขารวยไปหมดแล้ว
ครับ ครับ อืม ครับ
แล้วให้เขามาใช้ของเราซึ่งเขาเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทให้เขาใช้ของเขาดูใช้ดีค่อยบอกต่อในเรื่องนั้นนะครับผม
ครับ นั่นก็คือเขาต้องก้าวเข้ามา
ครับ
ใช้สินค้า แล้วก็มีความรู้สึกเป็นเจ้าของสินค้าด้วย
ครับ ครับผม
นะครับ นี่คือจุดเริ่มต้นละ และนอกเหนือจากนั้นคุณสมบัติอื่นๆล่ะฮะ บางคนบอกว่าเขาไม่มีประสบการณ์ เขาพูดไม่เก่ง ขายไม่เป็น ขี้อาย ไม่กล้าชวนคน ไม่มั่นใจในตัวเอง สิ่งเหล่านี้เคยเจอบ้างไหมพี่
เจอครับเจอตลอด
อืม แล้วแก้ยังไงอ่ะ
แล้ว คุณไม่มีประสบการณ์นะครับเขาพูดไม่เก่งถ้ามีพี่เลี้ยงที่
ฮะ
มีประสบการณ์ถ้ามีพี่เลี้ยงที่เก่งแล้วคุณคุณคุณเชื่อไหมคุณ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 ต้องการที่จะทำไหมนะครับพวกผมจะเป็นพี่เลี้ยงให้จะเป็นที่ปรึกษาให้
ครับ
นะครับคือเราทำให้เขามั่นใจอะครับให้มั่นใจว่าธุรกิจตัวนี้เขาเข้ามาแล้วเนี่ยสำเร็จอย่างเดียว
อืม ครับ
ถ้าเขาทำตามที่พวกเราที่พวกผมแนะนำนะครับ
ครับ คิดว่าวันนี้ที่เรามานั่งอยู่ในตำแหน่ง Exclusive Paradise ได้เนี่ย เรามองว่าแรงบันดาลใจมีส่วนสำคัญมากน้อยแค่ไหนในการทำให้เราสำเร็จครับ
สำคัญครับอาจารย์
ฮะ
สำคัญมากๆเลยตรงนี้เพราะว่าคนเราจะแกร่งขนาดไหนเมื่อไปเจอมันมีความท้อนะครับ
ครับ
แต่ถามผมว่าผมท้อไหมทุกวันมันผ่านจุดนั้นมาแล้วนะครับสำหรับคนใหม่นะครับเข้ามาในธุรกิจนี้ท้อเนี่ยมีแน่นอนเพราะว่าคุณต้องไปออกภาคสนาม
ครับ ครับ ครับ
เขาถึงบอกว่าการทำงานครั้งแรกเนี่ยถ้าคุณยังไม่นะครับไม่มีความกล้าพอเนี่ยให้ให้ให้ไปกับ upline
ครับ
ไปที่ปรึกษาของคุณไปกับพี่เลี้ยงคุณ
ครับ
แล้วคุณจะคือในขณะไปเนี่ยไม่การันตีนะครับว่าจะได้ไม่ได้นะครับผมก็บอกไว้ก่อนนะครับก็บอกบอกเขาแล้วไปแล้วไปก็มีแต่สนุกครับอาจารย์ส่วนมากนะครับเราทำงานแบบสนุกสนุกเพราะผมจะเขาเรียกว่าฉีดวัคซีนไว้แล้วว่าไปกับผมเนี่ยอาจจะไม่ได้สักอย่างก็ได้นะ
อืม ครับ อืม ครับ
ต้องทำใจนะผมก็ต้องก็คุยกันนะครับอาจารย์
ครับ และแรงบันดาลใจของของพี่สุบินตอนแรกเลยที่ก้าวเข้ามาเนี่ย นอกเหนือจากการอยากมีรายได้ไปจุนเจือครอบครัว มีแรงบันดาลใจอย่างอื่นเป็นแรงผลักดันด้วยไหมครับ
มีครับอาจารย์ก็คือคือในชีวิตรับราชการทหารของผมนะครับมันก็โอเคอะนะครับสามารถเลี้ยงครอบครัวมาได้ตั้ง สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด ปีนะครับแต่พอมองบางครั้งนะครับเรามองเห็นรุ่นพี่นะครับ
ครับ
บางคนอันนี้ยกตัวอย่างบางคนนะครับอาจารย์เขาเกษียณไปแล้วเนี่ยบ้านจะอยู่ก็ไม่มีนะครับผมก็เลยมองเออถ้าเราอยู่อย่างนี้นะคงคงคงไม่ไหวแล้วนะครับก็เลยเห็นโอกาสก็เลยตั้งหน้าตั้งตาทำ
ครับ อืม ครับ
ทำอย่างจริงจังทำโดยคือมีปัญหาก็ปรึกษา upline นะครับ
ครับ
ถ้ามีนะครับมีความตื่นเต้นผมก็พูดให้ downline ฟังนะครับว่าได้อย่างโน้นอย่างนี้แล้วก็ข้อสำคัญรายได้ที่บริษัทจ่ายให้เรานี่เยอะ
ครับ ครับ
มากๆมันเป็นเยอะเยอะเยอะจริงๆมันได้หลายขั้นตอนจนงงนะอาจารย์นะครับตรงนี้
ครับ ครับครับ
นะครับ
ได้หลายอย่าง
ครับ
นะ และก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าบั้นปลายชีวิตที่เรามองเห็นในอนาคตเนี่ยคือแรงผลักสำคัญที่ทำให้เรามีกำลังใจที่จะทำธุรกิจกิฟฟารีนต่อ
ครับผม
ครับผมท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกับพี่สุบินกันต่อถึงเรื่องราวที่น่าสนใจในชีวิตของ Exclusive Paradise ท่านนี้ครับ
ทำงานกิฟฟารีนปีแปดเดือนผมก็ให้อิสรภาพตอนนั้นเป็นผู้บริหารระดับ Saturn นะครับอาจารย์
ครับ
ก็เลยลาออกจากราชการที่รับราชการมา ยี่สิบเจ็ด ปี
ครับ
นะครับเพื่อที่จะไปล่าความฝันเพื่อที่ไปจะไปล่าเป้าหมายทำตามเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้นะครับก็ก็สามารถทำได้นะครับทำได้แล้วก็สวยงามมากเลย
อืม